วันนี้เราทำซุปเปอร์ขาไก่ไปกินที่ร้านค่ะทุกคนเมนูนี้พ่อค้าเขาเรียกร้องมาอยากกินนานแล้วค่ะแต่ไม่มีเวลาทำให้เขากินวันนี้ก็มีเวลาทำแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะเริ่มจากตั้งหม้อใส่น้ำครึ่งหม้อเป็นหม้อเล็กๆนะคะกินกันสองคนไม่ใช่หม้อใหญ่แล้วก็จะเอาเครื่องต้มยำลงไปค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาขาไก่ที่เราตุ๋นเตรียมเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอาลงไปต้มเสร็จแล้วก็จะทุบพริกขี้หนูประมาณ ห้าหก เม็ดอะค่ะเอาลงไปด้วยเพื่อความแซ่บเนาะหลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมะนาวแค่นั้นเลยค่ะอ๋อลืมบอกไปค่ะเราใส่คนอไปด้วยก้อนหนึ่งแค่นี้ก็แซ่บนัวแล้วค่ะใครอยากปรุงหรือว่าอยากกินรสชาติแบบไหนก็ตามใจชอบเลยค่ะเราเราจะกินรสชาติแบบเบาๆแบบนี้ค่ะซดน้ำคล่องคอดีเสร็จแล้วค่ะซุปเปอร์ขาไก่ของเราเตรียมตักห่อเอาไปเปิดร้านวันนี้แล้ววันนี้พิเศษแม่ค้าจะทำ overnight oats ไปกินที่ร้านด้วยปกติแล้วก็จะทำกินเป็นประจำในช่วงที่อยากลดไขมันในร่างกายเริ่มจากการหากระปุกเล็กๆสำหรับกินคนเดียวมื้อเดียวเพราะว่าพ่อค้าเขาไม่ได้กินด้วยหลังจากนั้นแม่ค้าก็จะตักข้าวโอ๊ตลงไปสองช้อนโต๊ะเมล็ดเจียหนึ่งช้อนโต๊ะลงไปผสมกันหลังจากนั้นก็จะเอานมเต้าหู้เทลงไปเป็นนมอะไรก็ได้นะคะเป็นนมเต้าหู้เป็นนมถั่วเหลืองหรือนมอัลมอนด์ก็ได้ที่ไม่ใช่นมที่มาจากเนื้อสัตว์แล้วก็ต้องปราศจากน้ำตาลด้วยค่ะเพื่อสุขภาพหลังจากนั้นก็จะคนเพื่อไม่ให้เมล็ดเจียมันจับตัวเป็นก้อนนะคะคนให้เข้ากันแล้วแม่ค้าก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยนิดหน่อยเพื่อเป็นการที่แบบให้รสชาติมันนัวขึ้นมานิดนึงค่ะแล้วก็ทานง่ายด้วยแล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบนึงก็จะปิดฝาแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนค่ะนี่ก็ทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตื่นเช้าเอาออกจากตู้เย็นเปิดฝามาก็จะประมาณนี้เลยเด้งดึงคล้ายๆเยลลี่ค่ะเพราะว่าตัวข้าวโอ๊ตกับเมล็ดเจียเขาจะดูดซึมนมได้เต็มที่เขาก็จะอิ่มตัวแล้วแม่ค้าก็จะเอามาใส่โยเกิร์ตค่ะเป็นกรีกโยเกิร์ตของตัวนี้เลยตัวนี้จะให้รสชาติมันๆเปรี้ยวนิดหน่อยกินแล้วอร่อยค่ะกำลังดีแม่ค้าจะใส่ไปสองช้อนโต๊ะแล้วหลังจากนั้นก็จะหาผลไม้ใส่ค่ะบางวันก็จะใส่บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่กีวีแล้วแต่เลยแต่วันนี้จะใส่เป็นส้มกับแอปเปิลค่ะก็จะเป็น overnight oats เพื่อสุขภาพแม่ค้าจะชอบทำแบบนี้กินเป็นประจำในมื้อเช้าเฉพาะช่วงที่อยากลดไขมันเพราะว่า overnight oats อ่ะมันมีคุณค่าสารอาหารครบกินแล้วดีต่อสุขภาพข้าวโอ๊ตเขาก็มีไฟเบอร์โยเกิร์ตก็มีจุลินทรีย์ส่วนเมล็ดเจียก็ดีต่อระบบลำไส้เตรียมของเสร็จก็ออกมาเปิดร้านกันพอเปิดร้านเสร็จก็มานั่งกิน overnight oats ก่อนเลยค่ะส่วนพ่อค้าเขาก็กินเป็นกาแฟเราสองคนจะชอบทำ ไอ เอฟ ในช่วงเช้าค่ะจะไม่ค่อยกินอะไรหนักๆเท่าไหร่ในช่วงเช้าแต่มื้อเที่ยงเราจะจัดหนักไปเลยส่วนมื้อเย็นเราก็จะกินอะไรแค่พอดีช่วงนี้เราสองคนอยากกลับมาดูแลสุขภาพเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเดือนที่แล้วไปเที่ยวกับหลานค่อนข้างกินจุกินหนักเดือนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยไขมันมันเริ่มเยอะทำงานทำลายเดินอย่างเงี้ยก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยก็อ่ะเดี๋ยวจะเริ่มกลับมาดูแลสุขภาพเหมือนเดิมแล้วค่ะหลังจากที่เรากินมื้อเช้ากันเสร็จเราก็แยกย้ายไปเติมของในร้านกันต่อ ช่วงนี้เราจะเอาของในสต็อกด้านในออกมาเติมให้หมดค่ะ เพราะว่าเดือนหน้าเด็กนักเรียนใกล้เปิดเทอมแล้วเราจะอัปเดตของใหม่ๆเข้าร้านให้เต็ม max ไปเลย และช่วงนี้อากาศที่สุรินทร์ก็ร้อนมากร้อนทุกวันเลยค่ะ สินค้าที่ขายดีประจำหน้าร้อนของที่ร้านเราก็จะเป็นนี่เลยค่ะบล็อกทำน้ำแข็งบล็อกทำไอติมสั่งมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย ทั้งลูกค้าผู้ใหญ่ทั้งลูกค้าเด็กวิ่งซื้อกันทั้งวันน่าเอ็นดูค่ะทุกคนนอกจากนั้นก็จะเป็นพวกเหยือกน้ำกระติกน้ำทิชชู่ ของอะไรที่เกี่ยวกับบรรเทาหน้าร้อนนะคะ ลูกค้าก็จะซื้อไปใช้กัน เสร็จจากงานเติมของในร้านพ่อค้าก็มาแพ็คเสื้อเอาไปส่งลูกค้าต่อ ช่วงนี้ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากเลยนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนเสื้อของเรา โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ